สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่างหนุ่ยจาก พี แอนด์ พี โฮม ดีไซน์ ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับบ้านสไตล์ นอร์ดิกมินิมอลนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของโครงการก็คุณธีรวัฒน์บุญกันนะครับ หรือคุณครูตุ้มตามนะครับ สถานที่ก่อสร้างก็ บ้านหนองมะแซวตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานนะครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ ถือว่าเป็นบ้านชั้นเดียวหลังใหญ่ทีเดียวกันเลยนะครับสำหรับบ้านขนาดนี้นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับสามห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ระเบียงด้านหน้านะครับผมสำหรับหลังคาบ้านนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเราใช้หลังคา เป็นตัว เอส ซี จี Prestige นะครับเป็นตัวกระเบื้องแผ่นเรียบนะครับ แล้วก็สีนะครับ เราจะ สีภายนอกนะครับ เราใช้กันอยู่สองสีนะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับเป็นหลักนะครับ โทนสีขาวนะครับ แล้วก็เป็นสีส้มอิฐนะครับ ตัด กันเปื้อนบริเวณคานนะครับผมสำหรับในส่วนที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของระเบียงด้านหน้านะครับสำหรับในส่วนพื้นที่ส่วนนี้นะครับ เราก็ ใช้เป็น รับแขกด้านนอกได้นะครับ แล้วก็ปาร์ตี้สังสรรค์ได้นะครับ ในส่วนนี้แล้วก็เป็นมุมจิบกาแฟยามเช้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีหน้าต่างทรงกลมให้นะครับ เพื่อเพิ่มความมินิมอลให้กับตัวบ้านนะครับสำหรับเสาโชว์นะครับ เราทำเป็นเสาโชว์ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนแล้วก็มี ตัดลายนะครับ ตัดลายให้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงหัวเสานะครับ เราก็ทำเป็นใส่เป็นไฟกลิ่งนะครับ ไฟกลิ่งให้สวยงามมากครับ แล้วก็ตัวฝ้าเพดานนะครับ ตัวฝ้าเพดานเราทำเป็นฝ้าเพดานแบบซ้อร่องนะครับ แล้วก็ติดไฟดาวไลท์ให้สองจุดนะครับ ในส่วนที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าบ้านนะครับสำหรับระเบียงด้านหน้าบ้านนะครับ ก็ขึ้นบันไดมาสามขั้นนะครับ ในจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ความสูงจะสูงจาก ระดับฟุตบาทนะครับ ประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นประตูทางเข้าบ้านนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เราใช้เป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับ แล้วก็ตัวกระจกเป็นกระจกสีเขียวใสตัดแสงนะครับ มือจับเก๋ๆแบบนี้เลยครับ เปิดเข้ามาเลยครับ พื้นที่ของห้องโถงนะครับสำหรับห้องโถงบ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่ค่อนข้างใหญ่เลยครับ เพราะว่า เจ้าของบ้านนะครับ เน้นห้องโถงใหญ่นะครับ แล้วก็ ตัวห้องโถงนะครับสำหรับกระเบื้องนะครับ เราปูเป็นกระเบื้องหินอ่อนสีขาวนะครับสำหรับสีนะครับทาเป็นสีเทาควันบุรีนะครับ ตัวฝ้าเพดานเป็นฝ้าเพดานแบบฉาบเรียบนะครับ ทำเป็น สเต็ปให้หนึ่งสเต็ปนะครับ เป็นฝ้าหลุมนะครับ แล้วก็ติดไฟดาวไลท์ให้แปดจุดนะครับสำหรับตรงกลางเราก็ ติดเป็นไฟระย้าให้สวยๆแบบนี้เลยครับ สำหรับซ้ายมือผมนะครับในส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ของ ห้องนั่งเล่นนะครับก็สามารถนำทีวีนะครับ มาติดตั้งในส่วนนี้ได้นะครับทางทีมงาน พี แอนด์ พี Home Design นะครับเราก็ทำเป็น ปลั๊กทีวีไว้ให้แล้วครับสำหรับจุดนี้นะครับเราก็ทำเป็นหน้าต่างบานเปิดให้สองจุดนะครับ เพื่อเปิดระบายอากาศนะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นหน้าต่างแบบทรงกลมนะครับแล้วก็ตัวไฟเพดานนะครับจัดให้เก๋ๆแบบนี้เลยครับเป็นไฟระย้า ชุดโมเดิร์นนะครับเป็นแบบวงกลมเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับสำหรับห้องนอนห้องที่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้เลยครับสำหรับบานประตูนะครับเราใช้เป็นประตูบานไม้ลามิเนตนะครับสีน้ำตาลอ่อนนะครับมือจับใช้เป็นมือจับลูกบิดแบบก้านโยกนะครับเปิดเข้ามาเลยครับ นี่ครับสำหรับห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับกระเบื้องปูเป็นกระเบื้องลายสีขาวนะครับสีใช้เป็นสีขาวควันบุหรี่นะครับสำหรับห้องนี้นะครับฝ้าเพดานเราทำเป็นฝ้าเพดานแบบโยกสูงนะครับทำเป็นฝ้าเพดานแบบโยกสูงขึ้นไปแล้วก็มีไฟดาวไลท์ให้สี่จุดนะครับตรงกลางติดเป็นไฟห้อยระย้าสวยๆแบบนี้เลยครับแล้วก็สำหรับห้องนี้นะครับ จะมีระเบียงออกด้านนอกได้นะครับสำหรับระเบียงก็อยู่ตรงนี้เลยครับสำหรับในส่วนนี้นะครับเราทำเป็นกระจก ประตูชุดประตูกระจกชุดใหญ่ให้เลยนะครับทำเป็น กระจกขึ้นไป สุดฝ้าเพดานเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็เปิด ออกไปตรงระเบียงด้านนอกได้นะครับสำหรับ ออกมาสุดอากาศนะครับแล้วก็ดูวิวบรรยากาศด้านนอกได้นะครับก็สามารถ ออกมาพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับโอเคครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับเปิดเข้ามาเลยครับ สำหรับห้องนอนห้องที่สองนะครับกระเบื้องปูเป็นกระเบื้องสีขาวนะครับสีก็ทาเป็นสีควันบุหรี่นะครับสีผนังแล้วก็ตัวฝ้าเพดานเป็นฝ้าเพดานแบบฉาบเรียบมีไฟดาวไลท์ให้สี่จุดเช่นกันนะครับสำหรับห้องนอน ห้องที่สองนะครับเราก็ทำเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสี่ช่องให้ แบบนี้เลยครับนี่ครับโอเคครับ ต่อไปจะเป็นห้องนอนห้องที่สามนะครับซึ่งเป็น master bedroom ของเรานะครับสำหรับห้องนอนห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำภายในห้องนอนนะครับเปิดเข้ามาเลยครับ นี่ครับห้องนอนห้องที่สามนะครับกระเบื้องก็ปูเป็นกระเบื้องสีขาวนะครับสีผนังทาเป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับตัวฝ้าเพดานเป็นฝ้าเพดานแบบฉาบเรียบนะครับมีไฟดาวไลท์ให้สี่จุดนะครับสำหรับห้องนอนบ้าน สำหรับห้องนอนห้องนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำภายในห้องนอนนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ โอเค สำหรับ ห้องน้ำนะครับ บานประตูใช้เป็นบานประตู พี วี ซี ครับมือจับใช้เป็นมือจับแบบก้านโยกนะครับเปิดเข้ามาเลยครับ นี่ครับผมไฮไลท์ครับ ห้องน้ำนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับเราก็แบ่งเป็นโซนแห้งและก็โซนเปียกให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับสำหรับ โซนแห้งนะครับกระเบื้องเราปูเป็นกระเบื้อง ออกเป็นโทนสีขาวนะครับปูเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวนะครับแล้วก็พื้นนะครับก็เป็นกระเบื้องสีขาวแบบหยาบเช่นกันนะครับ สำหรับอ่างล้างหน้านะครับเราใช้เป็นอ่างแบบเคาน์เตอร์นะครับยี่ห้อคอตโต้นะครับนี่ก๊อกก็ทรงสูงแบบนี้เลยครับ นี่ครับไฮไลท์ครับเป็นกระจกส่องแบบโมเดิร์นนะครับมีไฟให้ตรงด้านข้างนะครับสามารถเปลี่ยนไฟได้สามสีนะครับเป็นสี warm สีขาวแล้วก็สีครีมนะครับ เก๋ๆแบบนี้เลยครับในส่วนถัดมาจะเป็นในส่วนของ ชั้นวางของนะครับนี่ครับสามารถเปิดเก็บของวางแชมพู พวกสบู่โฟมล้างหน้าได้นะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็น ตัวชักโครกนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเราใช้เป็นแบรนด์คอตโต้เช่นเคยนะครับแล้วก็ใช้ฉีดแบบสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ของแท้นะครับถัดมาจะเป็นจะเป็นราวแขวนผ้านะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเราจัดเป็นแบบสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่แบบพับเก็บได้นะครับ โอเคครับถัดมาจะเป็นในส่วนของ โซนเปียกนะครับสำหรับระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับเราก็ทำเป็นที่กั้น ให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับสำหรับโซน เปียกนะครับติดเป็นฝักบัวชุดใหญ่ให้เหมือนเดิมนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับแล้วก็นี่ครับเครื่องของสมนาคุณนะครับจัดเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแบรนด์โตชิบ้าให้นะครับแล้วก็มีที่ใส่สบู่แล้วก็ถัดมาจะเป็น ชั้นวางของให้นะครับแบบเข้ามุมสวยๆครับ สำหรับต่อไปจะพาเข้าไปดูในส่วนของห้องน้ำห้องที่สองนะครับซึ่งเป็นห้องน้ำรวมห้องน้ำที่อยู่ภายนอกนะครับเปิดเข้ามาเลยครับ แล้วห้องนี้นะครับ การตกแต่งนะครับก็เหมือนกับที่ผมรีวิว ไป ห้องที่แล้วนะครับก็จะมีตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าให้นะครับแล้วก็กระจก ส่องแบบโมเดิร์นนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็น ชักโครกนะครับแล้วก็ราวแขวนผ้าแบบสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับแบบพับเก็บได้นะครับถัดมาก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะครับโซนเปียกนะครับก็จะเป็นฝักบัวชุดใหญ่ให้นะครับแล้วก็เป็นตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับยี่ห้อโตชิบ้านะครับแล้วก็มีตัวชั้นวางของแบบเข้ามุมให้สวยๆแบบนี้เลยครับ ต่อไปจะพาเข้าไปดูในส่วนของห้องครัวนะครับเปิดเข้ามาเลยครับ สำหรับห้องครัวบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะว่าผมยืนอยู่นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของทำครัวทำกับข้าวนะครับเราก็ทำเป็นตัวเคาน์เตอร์ชุดใหญ่ให้นะครับ บานซิงค์ เราก็ทำเป็นเคาน์เตอร์ชุดใหญ่ให้นะครับสำหรับบานซิงค์นะครับเราใช้เป็น บานไม้หินสำหรับบานซิงค์นะครับเราใช้เป็นบานไม้อ่อนนะครับนี่ครับมีตู้ลิ้นชักให้ด้วยครับสำหรับหลังนี้นะครับเปิดเก็บของ ได้นะครับนี่ครับบานใต้ซิงค์นะครับ สามารถเก็บของได้ครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะครับจะเป็น ในส่วนของเตาแก๊สนะครับลูกค้าก็สามารถซื้อเตาแก๊สมาติดตั้งเองได้นะครับทางทีมงานเราก็ทำเป็นหลุมแก๊สไว้ให้แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นถังเก็บ บานเก็บถังแก๊สนะครับสามารถนำถังแก๊สมาเก็บในส่วนนี้ได้นะครับจะทำให้ไม่เกะกะนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ผมได้พาเพื่อนๆพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้เข้ามาเดินชมบ้านสไตล์ นอร์ดิกมินิมอลหลังนี้แล้วนะครับก็หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากสร้างบ้านนะครับต่อเติม renovate เขียนแบบออกแบบนะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับช่างหน่วยจาก พี แอนด์ พี โฮม ดีไซน์ นะครับสำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่ก็ตั้งอยู่ที่ตรงข้ามโรงพยาบาลอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ สำหรับ ใครที่สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง สาม เก้า ห้า เก้า นะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับงานคุณภาพราคามาตรฐานต้อง พี แอนด์ พี โฮม ดีไซน์ ขอบคุณครับ